ลูกหมาตัวน้อยน้อยนั่งเครื่องบินมาจากอุบล ตัวเล็กแสนสุขสน พลังเหลือล้น ชื่อพาเพลิน นอนนะ นอนกับแม่นะ อ้าว อะไรอ่ะ ให้แม่หลอกให้แม่เกาแล้วตื่นเหรอ ตื่นเหรอคะ น้องตื่นเหรอคะ นอนนะ น้องนอนนะ น้องนอนนะ เอ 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 ไปไหนอะ ป้าเขายังไม่มาหรอก โถเอ้ย เห็นไหม ป้ายังไม่มาหรอก ตาเหลือก ตาเหลือก เออ โธ่ นอนกับแม่ไปก่อน นอนกับแม่ไปก่อนนะ นะ เออ โอ้ย รักเขาเหลือเกิน ไม่รักแม่มั้งเหรอ ไม่รักแม่มั้งเหรอ ฮะ นี่ก่อน มาให้แม่หอมก่อน มาให้แม่หอมก่อนเร็ว อย่าคำราม มา
อืม
น่ะ งั้นอดนะ มาให้แม่หอมก่อน
หาแม่ก่อนไปหาแม่ก่อน
มาให้แม่หอมก่อน เร็วๆ ดื้ออด อด ป้าไม่ต้องให้ ไม่ยอมให้โอหอม
ไปหาแม่ก่อนไปไปหาแม่ก่อนเร็ว ให้แม่หอมก่อนให้แม่หอมก่อน
มา
ให้แม่หอมก่อน
ใกล้ๆ อดนะงั้นน่ะ อ่ะไป ให้ชิ้นเล็กๆพอ กินเยอะแล้ว ดูปาก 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 ป้าต้องใช้ขาดันน่ะ อุ้ย โทษค่ะ ไปแตะตรงนั้น
นิดเดียว
เออ กินเยอะแล้วค่ะทุกคน อย่างที่เห็นนะเนาะ อ่ะ สวัสดีค่ะ สวยๆสิ
เร็ว มีค่าก่อน
สวัสดีค่ะก่อน
เร็ว
ปอกคอออกด้วยค่ะ
นะสวัสดีค่าก่อน
ไม่ทำ
เออ
ตั้งใจทำหน่อย เออ
หลังไม่ได้กินอีกรู้ไหม
ใช่ ถ้าไม่ทำอดตลอดชีวิต ต้องให้ขู่ดูสิคะ หมาน้อยเอ้ย นี่นี่นี่เห็นไหม ขัดใจมันให้มันนิดเดียว เห็นปะ บังคับมันหวัดดี ดู ดูทุกคน ดู นี่ ป๋าดีดตูดสักทีดิ ดู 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 เห็นไหม เห็นไหม ขัดใจมัน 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 ทำไม เออ เดี๋ยว มานอนเลย อย่าซ่านัก มา ยัง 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 ไม่ต้องเลยนะ นอนเลยแม่หลับ